อัคคัยหสูตรที่ สอง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สิ่งใดไม่ใช่ของเธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงละสิ่งนั้นเสีย สิ่งนั้นอันเธอทั้งหลายละได้แล้ว จักเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุข ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อะไรเล่าไม่ใช่ของเธอทั้งหลาย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย รูปไม่ใช่ของเธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงละรูปนั้นเสีย รูปนั้นอันเธอทั้งหลายละได้แล้ว จักเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุข เสียงไม่ใช่ของเธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงละเสียงนั้นเสีย เสียงนั้นอันเธอทั้งหลายละได้แล้ว จักเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุข กลิ่นไม่ใช่ของเธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงละกลิ่นนั้นเสีย กลิ่นนั้นอันเธอทั้งหลายละได้แล้ว จักเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุข รสไม่ใช่ของเธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงละรสนั้นเสีย รสนั้นอันเธอทั้งหลายละได้แล้ว จักเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุข โผฏฐัพพะไม่ใช่ของเธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงละโผฏฐัพพะนั้นเสีย โผฏฐัพพะนั้นอันเธอทั้งหลายละได้แล้ว จักเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุข ธรรมารมณ์ไม่ใช่ของเธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงละธรรมารมณ์นั้นเสีย ธรรมารมณ์นั้นอันเธอทั้งหลายละได้แล้ว จักเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุข ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ชนพึงนำหญ้า กิ่งไม้ และใบไม้ที่มีอยู่ในเชตวันนี้ไป หรือพึงเผา หรือพึงทำตามสมควรแก่เหตุ เธอทั้งหลาย พึงมีความคิดอย่างนี้ว่า ชนนำพวกเราไป หรือเผา หรือทำพวกเราตามสมควรแก่เหตุ ดังนี้บ้างหรือหนอ ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่า หาเป็นดังนั้นไม่พระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่า ข้อนั้นเพราะเหตุอะไร ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่า เพราะเหตุว่า หญ้าเป็นต้นนั้นมิได้เป็นตน หรือเป็นของเนื่องด้วยตนของพวกข้าพระองค์ พระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ฉันนั้นเหมือนกันแล รูปไม่ใช่ของเธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงละรูปนั้นเสีย รูปนั้นอันเธอทั้งหลายละได้แล้ว จะเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุข เสียงไม่ใช่ของเธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงละเสียงนั้นเสีย เสียงนั้นอันเธอทั้งหลายละได้แล้ว จะเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุข กลิ่นไม่ใช่ของเธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงละกลิ่นนั้นเสีย กลิ่นนั้นอันเธอทั้งหลายละได้แล้ว จะเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุข รสไม่ใช่ของเธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงละรสนั้นเสีย รสนั้นอันเธอทั้งหลายละได้แล้ว จะเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุข โผฏฐัพพะไม่ใช่ของเธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงละโผฏฐัพพะนั้นเสีย โผฏฐัพพะนั้นอันเธอทั้งหลายละได้แล้ว จะเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุข ธรรมารมณ์ไม่ใช่ของเธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงละธรรมารมณ์นั้นเสีย ธรรมารมณ์นั้นอันเธอทั้งหลายละได้แล้ว จะเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุข สาธุ